อ๋ออันนี้คนพิการ
ใช่
เราจะมีช่อง
ช่องบริการคนพิการช่องบริการพระภิกษุ
แล้วใครมาคนเดียว เอามากับพระ
แล้วถ้าติดขัดอะไรยังไงนะอ๋อมารับมรดกใช่ไหมฮะแล้วยื่นคำขอเรียบร้อยแล้วนะ ใครเป็นคนยื่นครับ ครับถ้ามันรอนานเกินไปก็ถามนะครับ
ครับ
บริการเร็วขึ้นขนาดไหนอะถ้าเทียบกับที่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
เร็วกว่าเมื่อก่อน
เนาะโอ้ดีใจ อย่างเงี้ยชื่นใจหน่อยจะ
ไงครับมาที่ใหม่นี้เป็นไงครับบริการรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
เร็วขึ้นครับเร็วกว่าเก่าเยอะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงฮะ
ก่อนหน้านี้ก็
ยังไม่ปรับปรุงเนาะ
ช้า ครับ
ตอนนี้มีการปรับปรุงขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้เวลานานไหมครับตอนนี้
ไม่ก็ไม่นานเท่าไหร่
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มีการปรับปรุงขึ้นมาเร็วแบบนี้ครับ
ก็ดีใจครับผม มาบริการเร็วก็ ขอบคุณ ที่ให้ความสะดวกครับผม
ยินดีเลย
มีการแยกแยะยังไงครับมีการจัดระบบยังไงครับที่มีการเข้ามาประชาชนเข้ามาติดต่อเลย
อ่าถ้าถ้าเข้ามาครั้งแรกนะครับเราจะมีการอ่าคัดกรองข้อมูลก่อนจากประชาสัมพันธ์นะฮะจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นคนที่คัดกรองว่าวันนี้อ่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะมาทำนิติกรรมประเภทอะไรบ้างนะครับการคัดกรองเราก็จะแยกประเภทนะฮะถ้าถ้าเป็นการอ่าประเภทที่ใช้เวลาในการจดทะเบียนเยอะอย่างเช่นการซื้อขายนะครับการรับมรดก เราก็จะแยกประเภทนี้เอาไว้อีกช่องหนึ่งต่างหากแต่ถ้าคนที่เข้ามาทำนิติกรรมเช่นไถ่ถอนเบ็ดเตล็ดขอคัดราคาประเมินเนี่ยนะฮะ เราก็จะให้ไปเข้าช่องที่ทำบริการด้านนี้โดยตรง เอ่ออยากให้เข้ามาการการใช้บริการนะครับรบกวนนิดหนึ่งว่าให้ช่วยดูนะครับเราจะมีประชาสัมพันธ์ข้างหน้าอยู่แล้วสำหรับประชาชนที่เข้ามาว่าเราจะมีจุดบริการทั้งหมดสี่จุดนะครับจุดแรกก็คือจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งคือจุดรับคำขอนะครับเป็นการกรองข้อมูลนะฮะแล้วเมื่อเราข้อมูลเราถูกต้องแล้วเราก็ถึงจะรับบัตรคิวแล้วก็ดำเนินการไปที่จุดที่สองในการสอบสวนสิทธิ์นะครับและหลังจากสอบสวนสิทธิ์แล้วเนี่ยเราก็จะมีการไปจ่ายตังค์ นะฮะที่จุดที่สามก็คือการชำระเงินค่าบริการนะครับซึ่งเงินชำระค่าบริการส่วนนี้ก็จะเข้าในส่วนเป็นค่าใช้จ่ายของหลวงทั้งสิ้นนะครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาจดทะเบียนในจุดบริการที่สี่ระบบบริการเราจะมีแค่สี่จุดนี้นะฮะก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าเราจะมีแค่ประมาณนี้ให้เข้ามาตามจุดบริการก็จะสะดวกรวดเร็วขึ้นครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นใช่ไหม
ก็เสียค่าใช้จ่าย
ยกเว้นค่าธรรมเนียมของทางราชการ
ใช่ครับค่าธรรมเนียมของทางราชการนะครับทุกอย่างจะมีใบเสร็จออกเป็นหลักฐานให้ทุกรายการนะครับอันนี้สบายใจได้นะครับถ้า เสียเงินแล้วไม่มีใบเสร็จก็สามารถที่จะสอบถามเจ้าหน้าที่เพื่อเรียกใบเสร็จได้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่ารายได้ที่เราได้มาจากทางสำนักงานที่มาจากที่สำนักงานที่ดินเนี่ยเข้าหลวงหมดทุกบาททุกสตางค์ครับ นะฮะ